สวัสดีค่ะ ต่อไปก็คือขั้นตอนการคลุกหมี่แล้วนะ ขั้นตอนอื่นก็เราลวกเส้นแล้วนะจ๊ะ นี่เส้น
ค่ะ
เราลวกแล้ว ลวกให้พอประมาณ
อืม
ถ้าลวกนานเกินเดี๋ยวก็มันเปื่อย
โอค่ะ
ถึงก็น้ำมันกระเทียมเจียวหอมๆลงไปก่อนนะคะแต่ที่ใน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 ที่ลวกเส้นนั้น
อื ม
เราก็มีรอยน้ำมันบ้างแล้วแหละ
อาจารย์
ถึงก็คลุก เดี๋ยวดราม่าเรื่องมือ เพราะไม่ได้ใส่ถุงมือ
ไม่เป็นไร อันนี้ขั้นทำให้ดูกินกันเองนะคะ
อืม เนี่ยคลุก
คลุก
ค่ะ น้ำมันกระเทียมเจียวหอมกลุ่นนะ
หอมเลยค่ะ หอมกระเทียม
อืม เนี่ย นะ
อืมค่ะ
เนี่ยก็พอแล้วได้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 ทีได้ไอที่เป็นน้ำมัน
อาจจะ
ถึงก็อันนี้คือน้ำซอสที่ปรุงไว้เมื่อเช้าค่ะ
อืมปรุงสำเร็จเหรอคะ
ลองใส่นะคะ ค่ะที่ว่าทำไว้เมื่อเช้าที่
ค่ะ
ลองใส่ก่อนนะคะสัก
ค่ะ
ถุกหนึ่ง
สักสองทัพพี
สักสองสักสองทัพพีหนึ่ง ว่าจะพอดีไหม
ค่ะ
ในน้ำซอสเนี่ยที่เพิ่มลงไปอ่ะก็คือพริกไทยละเพราะว่าตอนที่เราเคี่ยวอ่ะเราไม่ได้บอกว่าใส่พริกไทย
ค่ะ
แต่เราใส่พริกไทยลงทีหลัง
อืม
อืม
คลุกคลุกคลุกให้เข้ากันใช่ไหมคะ
คลุก ค่ะคลุกให้เข้ากันก่อน เนี่ย ถ้าเราดูอะสีว่ายังไม่ balance กันนะ
ค่ะ
เราก็ค่อยเพิ่มมิฉะนั้นมันจะเข้มข้นเกินไปถึงมันจะพ้นไม่ไม่อร่อยอีก
อืม จ้ะ หอมมากเลยค่ะ หอมแล้วหอมแล้ว อืม อืม
สีสวยไหมคะ
สีสวยสีสวยมากเลยค่ะเห็นไหมคะ อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะที่เรากำลังทำ
หมี่คลุกค่ะหมี่คลุกหมี่คลุกหมี่คลุกก็คล้ายๆกับเส้นหมี่แห้งอะค่ะเส้นหมี่แห้งที่เรากินที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอะแต่เราเอามา
อ๋อ อ๋อ
ทำแบบน้ำราดน้ำคลุก
อ๋อค่ะ
ค่ะเนี่ยโอเคไหมคะโอเคแล้วใช่ไหม
อืมโอเคค่ะโห
ถึงอันนี้คือหมูสับที่เราทำไว้ให้สุกแล้วนะคะรวนให้สุกแล้ว
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
เราก็ใส่ไปพอประมาณ ว่า
ค่ะ
ให้เข้าหรือว่าเราใส่หมดไปเลยอร่อยดี
โอ้คงจะอร่อยเนาะ อ
ใส่หมดืเลย
ม
เพราะอันนี้เราทานเองค่ะ
ขายดี
อืม
ขายดีแน่ๆแบบนี้
<laughs> นะ นะคะซึ่ง
อืม ถึง
ก็อันนี้คือลูกชิ้นกับปลาเส้นอันนี้คือสิ่งสิ่งเพิ่มเติม
อันนี้คือ ลูกชิ้น ลูกชิ้นหมู อ๋อ
เพิ่มเติมนะคะ ที่เข้ากับ
โอ้เยอะเลย
ค่ะใส่มันเยอะๆยั่วๆยั่วๆถ้า
โอ้โห ยั่วๆเลยค่ะ
ไหนอันนี
ไหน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 ้อืมคืออะไรคะนี่
รสเด็ด คือตั้งไฉนะคะ
อ
ตั้งใจที่เขาใส่กับก๋วยเตี๋ยวแห้งอะค่ะของน้องกันขาดไม่ได้ของมนอะ
ืม ค่ะ อื ม
ถ้าขาดอันนี้คือมันไม่ใช่ไม่ใช่มนื
อ มสูตรน้ำมนต์เลยนะคะนี่
ค่ะไม่ใช่มน
อ่าแล้วก็เราใส่อะไรอีกคะ
อ่าเดี๋ยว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 นะเราให้ให้ให้ดูให้เข้ากันก่อน
อืม เริ่มจะหิวแล้วล่ะนี่
หอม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 ยั่วยั่วเลย
ยั่วเลย
อืม
อืม
นะคะ ถึงนี่ค่ะ
เป็นอะไรต่อคะนี่ใส่อะไรอีกคะ
นี่อันนี้เยอะอันนี้อันนี้มากเลยใช่ไหมเราต้องการสิ่งที่เราต้องการใช่ไหมอะไรอะไรที่เราต้องการถึงก็ใส่เข้าไป
จ้ะ อื มอืมใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป
อื
กลายเป็นอะไรแล้ว
มใส่เข้าไป
นี่ ยั่วยั่วบอกยั่วยั่วยั่ว
อื
นี่
ม
อันนี้นะคะ อันนี้คือสวยงามหรือยัง
อือหิวแล้วค่ะ
สวยงามหรือยังคะ อืม
สวยแล้วก็หิวแล้วค่ะ
สวยงามไหม เดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บนึงวางก่อนวางก่อน
อื ม
สิ่งที่เราทำอ่ะบางทีไม่ถูกใจใครหรอกแต่เราถูกใจตัวเราเองก็พอแล้วนะจ๊ะ
แล้วก็ อื ม อืม อืม อันนี้คือต้นหอมผักชีใช่ไหมคะ
อันนี้คือสิ่งยั่วเย้า
อยากกินแล้วหอมนะคะ
คือสิ่งที่ยั่วเย้าเราให้เราอยากจะกิน เวลาเปิดกล่องออกมาแล้วมัน
อื ม
หอมนะคะอืมนะคะ
หอมเลย
นี่ค่ะ
อืมมีคลุกมีคลุกนะคะนี่มีคลุกสูตรน้ำมนต์นะจ๊ะนี่
ค่ะนี่คือสำเร็จละ
อ่าคือ
สำเร็จแล้วหรือว่าจะใส่จานด้วยดีไหม
อื ม ง่ายเลยนะคะนี่คือเราไปเที่ยวไปปิกนิกตรงไหนเราเตรียมไปแล้วเราก็คลุกเลยนี่ค่ะ
นะ ไม่เป็นไรนะอย่าดราม่า
ไม่เป็นไรอันนี้
ใช้ใช้จานลูกเดิม <laughs> ที่ใส่หมู
อืม แซ่บอีหลีเด้อนี่ทีนี้อือหือเยอะๆเยอะๆค่ะ
ถ้า ถ้าถ้าถ้าที่เรากินกับเพื่อนฝูงกันนะ เราก็เอาใส่ถาดเลย
อืมใส่ถาด
ถ้าจะทำสักกี่กิโลหรืออะไรเงี้ยก็ใส่ถาดเหมือนส้มตำไปเลย
แล้วก็ ตัก ถ้าใครอยากเผ็ดก็เติมพริกป่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ
นะ ถึง
ื ม
นี้เราเว้นไว้เมื่อกี้เราตั้งใจแล้วว่าเราจะเว้น
อื ม เดี๋ยวเดี๋ยวลูกชิ้นอืม เห็นไหมคะใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้ละใกล้ละความอร่อยใกล้จะมาแล้ว
ความอร่อยก็จะมาแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อืม นี่เห็นไหมคะ
นะ
ทำง่ายสูตรสำเร็จของแม่มนนะคะนี่
อืม
น้ำปรุงสำเร็จแล้วเราลวกเส้นแล้วเราก็มาคลุกกันได้รสชาติแสนอร่อยเลยนะคะนี่ น่ากินมากๆยั่วๆยั่วๆนะคะนี่
อืม
อืม มีคลุกนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
โอเคไหมคะเสร็จแล้วค่ะนี่คือ
พร้อมแซ่บเลยใช่ไหม
พร้อมแซ่บและพร้อมเสิร์ฟด้วยค่ะขอบคุณนะคะคลิปนี้ก็จบเท่านี้ค่ะ
ค่ะ